กอกกอก ยูหูใครกันนะ
ถ้าให้พูดถึงซีรีส์ Squid Game ก็คงหนีไม่พ้นหุ่นโกโกวาอันโด่งดัง วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมเบื้องหลังการสร้างหุ่นยองฮีและชอนซูที่ใหญ่ที่สุดในโลก และสามารถให้ผู้เข้าแข่งขันมากระโดดเชือกได้จริง 100% เหมือนในซีรีส์เลย เบื้องหลังความอลังการนี้เริ่มต้นจากการวางแผนยาวนานถึงครึ่งปี ใช้ทีมผู้สร้างไทยมากกว่า 200 คน ร่วมมือกันออกแบบ สร้างและทดสอบระบบทั้งหมด โดยใช้เวลาการผลิตมากกว่า 85 วัน โดยเบื้องหลังที่เห็นอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วง 50% ของกระบวนการ หุ่นทั้งสองตัวมีความสูงถึง 12 เมตร ประกอบขึ้นจากโครงเหล็กครอบด้วยไฟเบอร์กลาสด้านนอก หุ่นหนึ่งตัวหนักราว 1 ตัน แต่ยังไม่รวมโครงเหล็กภายใน และยังมีฐานที่ต้องแข็งแรงพอที่จะต้านแรงหมุนขนาดใหญ่ได้อีกด้วย ส่วนฐานยึดเหล็กอันเดียวกันทั้งสองหุ่น คือจะใช้หลักการเหมือนโต๊ะคว่ำหน้าลงเพื่อความแข็งแรง และจะทำให้รับน้ำหนักได้ดีที่สุด หัวใจหลักเลยของความสมจริงจะอยู่ที่ระบบแกว่งเชือกค่ะ ที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน ซึ่งหุ่นแต่ละตัวจะถูกติดตั้งมอเตอร์2แรงม้าจำนวน 2 ตัวแยกซ้ายขวา ควบคุมการหมุนของเชือก ซึ่งเชือกที่ใช้ก็ทำมาจากเหล็กทั้งเส้น มีความยาวถึง 15.2 เมตร แต่ตัวเหล็กนะคะก็มีการหุ้มโฟมเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ แต่อีกหนึ่งกิมมิคก็คือรางรถไฟ ทีมงานก็ได้ใช้วัสดุอย่างโฟมมาทำเพื่อความปลอดภัย ซึ่งบอกเลยว่าทำออกมาได้เหมือนจริงมากๆ แต่ตียังไงก็ตีไม่เจ็บนะคะ ทางทีมผู้สร้างเล่าว่าสิ่งที่หินที่สุดของงานนี้ก็คือการซ่อนกลไกเฟืองขนาดใหญ่ภายในหุ่น และการทำให้หุ่นทั้งสองแกว่งเชือกให้พร้อมกันที่สุด ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนที่ใช้เวลาปรับแต่งมากที่สุดของโปรเจกต์นี้ โดยหุ่นทั้งสองตัวนะคะ จะสามารถหมุนเชือกได้รอบละ 13-15 วินาที ส่วนแรงเหวี่ยงจะอยู่ที่ 1:300 สามารถปรับความเร็วให้ช้าหรือเร็วขึ้นได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ และที่สำคัญสามารถปรับให้เร็วเท่ากับในซีรีส์ได้เลย เผื่อว่าใครอยากลองเล่นจริงๆ เพื่อความปลอดภัยผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องมีความสูงตั้งแต่ 120 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ และจะมีเจ้าหน้าที่คุมระบบอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา กิจกรรมนี้ได้จัดขึ้นที่ลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพ โดยมีเสาชิงช้าเป็นฉากหลัง ถือว่าเป็นการออกแบบที่สะท้อนความเป็นไทยได้อย่างกลมกลืนกับคอนเซปต์ของ Squid Game ที่พูดถึงการละเล่น และการแข่งขันเพื่อเอาตัวรอด สำหรับผู้เล่นที่สนใจนะคะ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกระโดดเชือกภายใต้การควบคุมของยองฮีและชอนซูได้จริง ระหว่างวันที่ 28 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม 2025 นี้เท่านั้นนะคะ